สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่เราอยากจะทำเหมือนชุดอุปกรณ์สำหรับเนี่ยฮะดูดฝุ่นเหมือนแบรนด์ดังๆเขาจะทำเหมือนดูดฝุ่นด้วยอย่างเรา DIY ถ้าเกิดท่านอยากจะเก็บฝุ่นนะครับในขณะที่เจาะ Pocket Hole หรือว่าจิ๊กเจาะเอียงสไตล์แบบนี้เดี๋ยววันนี้เรามาทำ ชุดดูดฝุ่นกันเป็นเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติด้วยแล้วก็ใช้พร้อมกับตัวพวกกลุ่มสว่านอะไรทำนองนี้นะครับไปดูกันครับ ครับถ้าเกิดว่าในคลิปที่ต่อจากนี้ถ้าท่านสนใจสินค้าของเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราตามที่ขึ้นเลยนะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าจะไลน์ก็สั่งซื้อสินค้าที่เห็นในคลิปมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ครับสำหรับจิ๊กเจาะเอียงเนี่ยที่เรามีใช้หรือว่า Pocket Hole เนี่ยมีหลายรูปแบบนะครับอย่างรุ่นที่เห็นในภาพนั้นจะเป็นรุ่นที่เป็น pneumatic นะครับเวลาเราเหยียบกดเนี่ยแต่ตรงนี้เนี่ยข้อดีก็คือสะดวกและรวดเร็วนะครับจิ๊กเจาะเอียงหรือว่า Pocket Hole เวลาเราจะยึดไม้ในแนวเอียงเนี่ยครับถ้าเกิดเรายึดตรงๆลงไปเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่สะดวกเท่านะครับเราก็เลยใช้จิ๊กเจาะเอียงในการยึดเข้าไปแบบนี้นะครับสะดวกเพราะว่าเป็นการซ่อนเกลียวปล่อยด้วยนะครับ ครับปกติถ้าเราเจาะใช่ไหมครับอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยขี้ฝุ่นมันก็จะออกตรงนี้ใช่ไหมครับ นะครับสองรูนะครับ นะฮะ เหมือนถ้าเป็นยี่ห้อดังๆเขาก็จะมีชุดหัวดูดฝุ่นตรงนี้เดี๋ยวเราก็ดัดแปลงได้เดี๋ยวดูกันนะครับ ครับก่อนอื่นเดี๋ยวแนะนำโต๊ะ MT35 ตัวนี้ที่ขายไปเยอะพอสมควรนะครับใช้ได้กับจิ๊กซอว์ก็ได้หรือว่านี่ผมติดเราเตอร์นะครับหรือว่านี่จะใช้เลื่อยวงเดือนเดี๋ยววันนี้เราใช้เลื่อยวงเดือนในการตัดนะครับเราก็เอาใบขึ้นมานะครับ ชุดถาดตัดเนี่ยเราก็ให้ไปด้วยนะครับ ในชุดเนี่ยฮะจะทำให้การตัดนั้นง่ายขึ้นเลยนะครับ ครับเริ่มต้นเราอาจจะใช้ไม้แผ่นแบบไหนก็ได้นะครับเพื่อที่จะทำเป็นกล่องถ้าท่านมีอันนี้ผมใช้ MDF นะครับ ก็ตัดให้เป็นชิ้นส่วนสัก ตามต้องการมีด้านข้างนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับ ครับเดี๋ยวเราจะ ประกอบตัวกล่องเนี่ยผมใช้อันนี้เป็น ปืนไฟฟ้านะครับของเจม่านี่ใช้ลูก30นะครับ ใส่เข้าไปเหลือนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ นะประกอบง่ายนะครับมีปืนไฟฟ้าสักตัวสำหรับท่านที่ไม่มีปืนลมก็ได้นะครับ สำหรับตรงนี้ผมจะใช้เครื่องดูดฝุ่นที่เป็นออโต้อันนี้เป็นของเจม่านะครับออโต้ตรงปลายของเครื่องดูดฝุ่นเขาเนี่ยตรงนี้นะครับมันจะตรงกับ ดอกเจาะบานพับถ้วย35มิลพอดีเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาดอกเจาะบานพับถ้วยเนี่ยเจาะเป็นรูถ้าท่านที่จะแปลงนะครับก็สามารถใช้ดอก35มิลเจาะได้เลยนะครับ ครับแล้วก็ได้ชุดนี้อันนี้ดอก บานพับถ้วย35มิลพอดีกันเลยนะครับอันนี้ใช้หัวดูดฝุ่นของเจม่านะครับเป็นออโต้นะครับเนี่ยครับแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยครับ อย่างนี้เราจะยึดเกียร์ปล่อยเราใช้ดอก2ชั้นเขาก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ ครับเวลาเราทำกล่องเนี่ยเราต้องกั้นให้ลม อยู่ในบล็อกที่เราต้องการอันนี้ผมเป็นอะคริลิกไปก่อนนะครับเพื่อให้ท่านเห็นภาพนะครับ ครับทีนี้เราจะใช้สว่านเจาะใช่ไหมครับเราก็เสียบสว่านเข้ากับปลั๊ก ออโต้เลยอันนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นแบบออโต้นะครับพอเรากดปุ๊บเครื่องดูดฝุ่นก็จะทำงานเลยนะครับกดไปที่เบอร์2นะครับอันนี้เวลาเรากดเครื่องดูดฝุ่นก็จะทำงานพร้อมกัน ครับเดี๋ยวเราลองเจาะดูนะครับ อันนี้ลองเจาะปกติดูก่อนนะครับให้ดูว่าขี้ฝุ่นก็จะอยู่ นะฮะขี้ฝุ่นก็จะออกมานะครับฝุ่นก็จะถูกดูดเข้าไปในห้องจนหมดนะครับ ครับสำหรับรุ่น pneumatic เนี่ยข้อดีคือเนี่ยฮะเรากด foot valve เนี่ยอันนี้เท้าเหยียบมันก็จะเข้าออกได้ในการล็อกไม้เนี่ยก็จะเร็วขึ้นนะฮะล็อกเนี่ยฮะ ก็จะอยู่ง่ายนะครับเนี่ยฮะแล้วออกก็ง่ายมือเราไม่ต้องไปใช้เท้าเหยียบหรือว่าเขาก็แถมรุ่นจะใช้มือโยกก้านโยกตัวนี้ก็ให้ไปในชุดอยู่แล้ววาล์ว2ตัวนี้เป็น foot valve อันนี้เป็น วาล์วสำหรับการโยกอันนี้ก็ให้ไปนะครับอันนี้เป็นรุ่นที่เห็นในภาพนะครับราคาก็ขึ้นอยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่น pneumatic ที่เป็นแบบ Pocket Hole ครับหรือจะเป็นรุ่นแบบมือเนี่ยก้านโยกตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยฮะเวลาเราล็อกนะครับเวลาเราจะล็อกเราก็ใช้ก้านโยกเนี่ยฮะแล้วก็มาใส่หัวดูดฝุ่นตรงนี้นะครับตรงนี้ ตัวฐานแล้วก็ใส่ได้นะครับอันนี้เราดัดแปลงเอาได้นะครับเป็น Pocket Hole รุ่นแบบมือจับและอันนี้เป็น pneumatic นะครับบางรุ่นในช่วงที่ท่านดูคลิปวิดีโอถ้าเกิดนานไปบางทีหมดก็ไม่แน่ใจนะครับบางทีมีบางทีหมดไปตามอย่างเงี้ยนะครับ ครับผมก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิป ประยุกต์นะครับทำหัวดูดฝุ่นนะครับที่ใช้กับ Pocket Hole ทั้งสองรุ่นเนี่ยนะครับหรือว่าใช้กับรุ่นอื่นก็ได้หรือว่าไปประยุกต์กับงานอื่นก็ได้สำหรับตัวหัวเครื่องดูดฝุ่นนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม